เข้มหัสวีร์ มาในลุคเรียบร้อย ฉลองพัดยศพระครูที่นับถือ ล่าสุดหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ได้ใส่ชุดพิธีขาว ซึ่งดูหล่อและเท่อย่างมาก พร้อมกับร่วมฉลองงานพัดยศพระครูวิเศษพิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง โดยได้เลื่อนชั้นสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราชในราชทินนาม ซึ่งงานนี้หนุ่มเข้มก็เป็นคนถือมาอย่างสมเกียรติและเหมาะสมอย่างมากเลยทีเดียว โดยงานจัดขึ้นณพระอุโบสถ วัดโพธิ์ทอง แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติต่อวงศ์ตระกูลภัคพงษ์ไพศาลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้มาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเกียรติขนาดนี้ และขอชื่นชมในตัวหนุ่มเข้มหัสวีร์จริงๆนะคะ ที่ไม่ว่าจะลุคไหนหนุ่มเข้มก็สามารถสยบได้ทุกลุคไม่ว่าจะลุคเรียบร้อยก็ดูหล่อเท่อย่างมาก หรือลุคทะเล้นโปกฮาหนุ่มเข้มก็ทำให้ทุกคนเชื่อสนิทใจ และหัวเราะตามหนุ่มเข้มได้อย่างสุดเสียงนั่นเองค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองมากถูกต้องไหมคะ ไม่แปลกเลยที่แฟนคลับจะทั้งรักทั้งหลงหนุ่มเข้มหัสวีร์ขนาดนี้ ก็เพราะความน่ารักนี่แหละค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้แฟนคลับก็ร่วมมาอนุโมทนาบุญ และภูมิใจกับตัวหนุ่มเข้มที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้นั่นเอง ทางข่าวบันเทิงขออนุโมทนาสาธุกับหนุ่มเข้มด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า